กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่
สลไม่เสื่อมคลาย
30 ธันวาคม 2563 นางสาวเกษรเกิดหลำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดชัยนาทและดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานดังต่อไปนี้
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอนจะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2563ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทพร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน
ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
และหัวหน้าส่วนราชการอื่น ๆ ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง
พันธกิจที่เรามี
กรณีนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะ
ครบถ้วนที่มวลมิตร
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด
ภารกิจเราสำคัญ
-19 ของพื้นที่จังหวัดชัยนาท
การทำงานต้องปลอดภัย
พร้อมมอบนโยบายตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี
สุจริตและโปร่งใส
โดยมีนายสมบูรณ์ศิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทและคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท
มีเครือข่ายร่วมกัน สมานฉันท์ให้งานก้าวไก
นำโดยท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ล
พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประกาศเจตจำนงสุจริตพร้อมกับอธิบดีและผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
ผ่านระบบทางไกลผ่านจอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้อง
ณ ห้องประชุมสำนักงาน เพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์หรือให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติหน้าที่และบริหารหน่วยงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง
หลังจากนั้นท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้เข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2564 ณ บริเวณจุดพักรถอู่ตะเภา ตำบลอู่ตะเภา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท โดยมีนายสมบูรณ์ศิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธาน การจัดงานประกอบด้วยกิจกรรมวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 26 ธันวาคมของทุกปี และการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งกำหนดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2564 รวม 7 วัน
พันธกิจที่เรา
ทั้งนี้ศูนย์ดังกล่าวดำเนินการโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน
ครบถ้วนที่มวลมิตร
และในวันเดียวกัน กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสากับหน่วยงานราชการ
ภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัย
และประชาชนจิตอาสาของจังหวัดชัยนาท เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สุจริตและโปร่งใส
เพื่อร่วมกันปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดถนนสายรอง
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
เส้นทางบ้านวังคอไห บ้านหนองเด่นหมู่ที่
มีเครือข่ายร่วมกัน
3 ตำบลสูตรเดือน 5 อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทโดยมีนายสมบูรณ์ศิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล กรมสวัสดิการและคุ้
เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม
ครองแรงงานสมานสมัครไมตรี
2563 กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับมอบหมายให้เข้าตรวจคุ้มครองแรงงานตามคำร้อง
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
พร้อมส่งเสริมเพื่อเฝ้าระวังและติดตามสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราว
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
และมีแนวโน้มที่จะเลิกจ้าง
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทย
ณ สถานประกอบกิจการประเภทเย็บชิ้นส่วนรองเท้า มีลูกจ้างทั้งหมด 81 คน เป็นชาย 10 คน เป็นหญิง 71 คน โดยพนักงานตรวจแรงงานได้สอบข้อเท็จจริงฝ่ายลูกจ้างแล้ว และมีหนังสือเชิญพบนายจ้างให้มาพบพนักงานตรวจเพื่อให้ข้อมูล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท จากนั้นพนักงานตรวจแรงงานจะได้รวบรวมข้อเท็จจริงและออกคำสั่งต่อไป และเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2563กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับมอบหมายให้ตรวจและสำรวจข้อมูลแรงงานนอกระบบ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต รวมใจ
ในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์และอำเภอหันคาจำนวน
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
3 แห่งได้แก่ ประเภทสวนแตงโม พื้นที่ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์ลูกจ้าง
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนใน
10 คนเป็นชาย 1 คนเป็นหญิง 9 คน ประเภทสวนฟักทองพื้นที่ตำบลหนองแซง
องค์กรเราใหม่
อำเภอหันคา ลูกจ้าง 12 คน เป็นชาย 2 คนเป็นหญิง 10 คน
พันธกิจที่เรา
และประเภทไร่มันสำปะหลังตำบลหนองแซงอำเภอหันคาลูกจ้าง
ครบถ้วนดีมวลมิตร
27 คน เป็นชาย 19 คน เป็นหญิง 8 คน
ภารกิจเราสำคัญ
ลูกจ้างทั้งหมดรวม 49 คน พบว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานทุกราย
การทำงานต้องปลอดภัย สุจริตและโปร่ง
สสค. ชัยนาท คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ยึดหลักกฎหมายคง
ท่านสามารถรับฟังข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้ในสัปดาห์ต่อไป
มีเครือข่ายร่วมกัน
ขอบคุณค่ะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสล.ไม่เสื่อมคลาย